ที่สำหรับเวทนานั่นนะมันเป็นตัวที่มีอำนาจมากมีกำลังมาก ครอบงำจิตมาก จึงยกขึ้นมาพูด อีกแขนง ทีนี้ไอ้ที่สิ่งที่เรียกว่าจิตนั่น คนเขาพูดกันมานานๆก่อนพุทธกาล ในฐานะที่มันจะเป็นตัวตน ก็มาพูด จะด้วยเอามาปฏิเสธจะด้วย นี่พอพูดถึงธรรมก็คือทุกสิ่งนอกจากสามสิ่งนี้ ก็แปลว่าหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย ที่จะเหลือไว้สำหรับเป็นตัวกูของกูไม่มีเหลือเลย นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนนักสอนหนาย้ำแล้วย้ำเล่าขอร้องแล้วขอร้องอีกให้ภิกษุเป็นอยู่ด้วยสติในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ถ้าภิกษุเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้มันไม่มีตัวกูของกูที่ตรงไหนเกิด มันมีการประพฤติกระทำหรือเกิดเรื่องราวก็ตามถ้าไม่เกิดความรู้สึกคือถ้าไม่เสียสตินะ ไม่เผลอสติไม่เสียสติก็ไม่เกิดตัวกูของกู ให้เป็นเรื่องของกายของจิตของเวทนาของธรรมไปหมด มันมีการกระทบกระทั่งอะไรกันในระหว่างบุคคล มันก็เลยเป็นธรรมหรือธรรมชาติหรือธรรมดาไปหมด ไม่มีตัวกูของกูเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันก็ไม่มี ใครผิดใครถูก นี่ถ้ามันเป็นปัญหา เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับบุคคลหลายฝ่ายมันก็เหลืออยู่แต่ว่า เราจะผ่านไปได้อย่างไรโดยไม่เกิดเรื่อง เป็นความเดือดร้อน ก็มาตกลงกันว่าอย่างไรเรียกว่าผิดอย่างไรเรียกว่าถูก ทีนี้เมื่อคนนั้นก็มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเขาก็ยินดีที่จะทำในเรื่องให้มันถูกทำที่มันผิดให้มันถูก ก็ไม่เกิดตัวฉันของฉันตัวกูของกูอะไรที่ไหนมา ก็ไอ้ร่างกายจิตใจตามเดิมมันก็ทำไป โดยเห็นแก่ความผิดหรือความถูก ไม่เห็นแก่ตัวกูไม่เห็นแก่ตัวสู มันไม่มีตัวกูผู้ทำไม่มีตัวสูผู้ทำแล้วมาทะเลาะกัน เพราะฉะนั้น มันยังแบ่งออกไปได้ว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองบุรุษที่หนึ่งล้วนๆนี่อย่างหนึ่ง ว่าอย่างไรผิดอย่างไรถูกเราแก้ไขของเรา นี่อยากจะใช้คำว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เราอยู่ตามลำพังเรามีปัญหาเฉพาะของเราไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สอง แล้วก็มี การระมัดระวัง ตรวจสอบแล้วแต่ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันก็คือผิดหรือถูกมั้งถูกก็ควรไม่ถูกก็ไม่ควร ที่ถ้ามันเกี่ยวกับคนภายนอก บุคคลที่สองขึ้นไปนี่มันก็มีว่าอะไรผิดอะไรถูก เพื่อว่าอย่ามีใครผิดใครถูกแล้วจะมาฟาดกันมาฟัดกันมา นี่ถ้าว่า อะไรผิดอะไรถูกเป็นที่แน่นอนแล้วเราก็ยกส่วนของเรามาอะไรควรอะไรไม่ควร เราควรทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเราไม่ควรทำอย่างไรเราก็ไม่ทำอย่างนั้นหรือเราไม่ต้องทำเลยเราก็ไม่ทำเลย นี่เรียกว่าเรา เอาความควรหรือไม่ควรเนี่ยเป็นหลักในส่วนตัวเรา ความผิดหรือความถูกนั่นเอาเป็นหลักระหว่างที่มันเกิดปัญหาขึ้นในระหว่างบุคคล บุคคลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ นี่มันจะขจัดปัญหาต่างๆไปได้หมด นับแต่ปัญหาของตัวแท้ๆคนเดียวนั่ง มีความทุกข์อยู่นี่ แล้วก็มีปัญหาที่สอง สามีกับภรรยาทะเลาะกันนี่ มันก็ควรจะ สะสางไปได้ในหลักเกณฑ์อันนี้ เพื่อนบ้านทะเลาะกัน เป็นทะเลาะกันเป็นหมู่เรียกกระทั่ง ทะเลาะกันระหว่างประเทศชาติเป็นสงครามเป็นมหาสงคราม ถ้ามันถือหลักกันอย่างนี้มันก็เกิดไม่ได้สงครามเกิดไม่ได้หรือเกิดขึ้นมาก็ระงับไป เนี่ยที่ผมยืนยันแล้วยืนยันอีกว่าสมัยนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้ชั่วโมงนี้มันจะต้องถือหลักที่ว่ารบกันไปพลางแลกเปลี่ยนธรรมะกันไปพลาง ในโลกนี้มันหยุดรบไม่ได้เพราะมันระแวงเกินไปมันต้องรบกันไปพลาง แต่ว่าในขณะที่รบกันไปพลางนี่แลกเปลี่ยนธรรมะกันไปพลาง เพราะว่ายอมฟังแก่กันและกันทั้งสองฝ่ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ความรู้ที่ถูกต้องว่าอะไรผิดอะไรถูก อย่าว่าเป็นใครผิดใครถูก ที่มันแบ่งกันเป็นพวกพวกรบกันอยู่เวลานี้ในโลกนี้ก็ต้องถือหลักเกณฑ์อย่างนี้ อย่างนี้มันยืนยันกระต่ายขาเดียวเราจะต้องถูกไว้เสมอ แต่บางทีก็พูดออกมาตรงๆว่ายอมไม่ได้เพราะมันเสียหน้านี่แสดงเขารู้แล้วเขาผิดแต่เขายอมไม่ได้เพราะมันเสียหน้า อย่างนี้คือมีกูถูกมึงผิดนะ มันต้องยืนยันอย่างนั้นเสมอ นี่ถ้าว่าเราเอาหลักเกณฑ์อย่างที่อะไรผิดอะไรถูกตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นมันอาจจะพูดกันรู้เรื่อง ไม่ระหว่างเสรีประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์เนี่ยจะพูดกันรู้เรื่อง เพราะอะไรมันทำความเดือดร้อนขึ้นมาอะไรทำความ ทุกข์ทรมานไม่มีที่สิ้นสุด แต่รู้ว่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันเป็นธรรมชาติเป็นตัว กฎเกณฑ์ของธรรมชาติเป็นตัวการที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ แล้วพอเราไปต่อสู้กับธรรมชาติเรามันบ้า บ้าทำสงครามกับธรรมชาติ นี่มนุษย์คู่สงครามทั้งสองฝ่ายนี่มันทำสงครามกับธรรมชาติไม่ใช่ทำสงครามระหว่างกัน หรือพูดได้ดีกว่านั้นพูดอย่างสมมติว่ามันกำลังทำสงครามกับพระเจ้าพระเจ้าคือธรรมชาติ ทำสงครามกับธรรมะแล้วมันจะ ยุติได้อย่างไร มันทั้งสองฝ่ายคู่สงครามทั้งสองฝ่ายมันทำสงครามกับพระเจ้าแล้วมันจะหยุดได้ ในระหว่างสองฝ่ายนี้มันหยุดไม่ได้ พระเจ้าคือธรรมชาติจะต้องลงโทษให้มันเดือดร้อนต่อไป แล้วมันต้องแลกเปลี่ยนความรู้กันจนทั้งสองฝ่ายรู้เรื่องพระเจ้ารู้เรื่องธรรมชาติรู้เรื่องธรรมอย่างที่กำลังว่านี่ธรรมคือไม่มีตัวกูไม่มีของกูมีแต่ธรรมชาตินี่ แล้วมันก็จะเห็นว่ามันป่วยการ ที่จะมารบกันเพราะว่าใครผิดใครถูกหรือว่าเพราะจะเอานั่นเอานี่เป็นตัวกูเป็นของกู มันไม่มีที่สิ้นสุดได้ถ้าจะมีตัวกูของกูแล้วมันก็รบกันได้เรื่อยไป ภายในประเทศกันเองก็รบได้ระหว่างบุคคลก็รบได้ ทะเลาะวิวาทกันได้ผัวกับเมียก็ได้ มันมีธรรมะถูกต้องกันเสียทีว่ามันไม่มีตัวกูไม่มีของกู เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มีแต่ว่าอะไรผิดอะไรถูกถ้าต่างคนต่าง เอามาพิจารณาดูในฐานะที่เป็นของควรไม่ควรแก่เราอย่างไรแล้วก็เลิกเสีย เนี่ยสงครามมันจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ ญาติดีคืนดีกันกับพระเจ้าหรือธรรมะหรือกฎธรรมชาติหรือ ถ้าว่ามันยังมีตัวกูของกูกูผิดกูถูกมึงผิดกันอยู่อย่างนี้ มันก็เป็นสงครามตลอดกาล เป็นใน ความวิกฤตการณ์ตลอดนิการนิรันดรไปเลย มันถ้าสมัยไหนในโลกนี้มันมีธรรมะเข้ามามาก มันก็ค่อยยังชั่วสมัยไหนมันหันหลังให้ธรรมะไปบูชาวัตถุนิยมแล้วก็มันก็ต้องเดือดร้อนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะมันจะเต็มไปด้วยคำว่ากูถูกมึงผิดเสมอ ว่ากูที่จะเอาของมึงแหละเป็นฝ่ายถูก เพราะว่าในโลกนี้มันมีอำนาจเป็นธรรม ความรู้สึกที่เดือดพล่านไปอย่างโลกโลกนั้นมันจะมีอำนาจเป็นธรรม มีความได้ของตัวเองเป็นความถูก มีความได้ของตัวเองได้อะไรตามที่ตัวเองต้องการนั่นเป็นความถูก ฉันอดขึ้นมาฉันก็ต้องไปปล้นแกมากินเนี่ยมันถูกของฉันละ อย่างนั้นมันถูกของตัวกู นี่เราออกเอาตัวกูไปเสียเอาตัวกูออกไปเสีย มีแต่ว่า อะไรผิดอะไรถูกนะ มันก็รู้ว่าไอ้ไปปล้นเขานั่นแหละมันผิดเว้ย ต้องยอมอดตาย ถ้ามันไม่มีทางหากินจากทางอื่นแล้วยอมอดตายไม่ไปปล้นเขา ไม่ไปแย่งเขาไม่ไปบุกรุกดินแดนของเขาไม่ไปหาเมืองขึ้น โดยวิธีอย่างนั้น นั่นมันก็เลยไม่มีปัญหาที่จะต้องรบราฆ่าฟันกัน ไม่ถือว่าอะไร ถือแต่ว่าอะไรมันผิดหรือถูกอะไรควรหรือไม่ควร ไม่ทะลุอำนาจแก่กิเลสว่ากูถูกมึงผิดกูต้องได้อย่างใจกูมันก็ถูก ถ้าต่างฝ่ายต่างถืออย่างนี้มันก็ฆ่ากันไม่มีที่สิ้นสุด